ยานระเบิด
เฮีย
นี่มึงสนใจนะ คือเราต้องเดินสายไฟกันนะจำไว้
ยานระเบิด
ไม่กูเป็น machine
กูว่ากูว่าไม่ได้โดนเฮียอะไรทำร้ายหรอกว่าลูกเรือกูจะแดกทำเรือพังไอ้สัส
มึงมาไปเร็ว
ไม่กูบอกกูเป็น machine มึงเป็น engineer
ก็กูเป็นหมอกับ machine
กูจะไปเอากล่องแต่แบบไอ้เหี้ยน้ำเข้า
เฮ้ยเฮ้ยงามเข้างามเข้างามเข้าไอ้เหี้ยงามเข้าข้างล่างข้างล่างชั้นล่างชั้นล่าง
ตรงไหน ตรงไหนชี้หน่อยสิ
เรือยังไม่ทันออกเลยน้ำเข้าเลย
ข้างล่างมันไปทางไหนวะ
อ๋อมันเป็น มันเป็นช้างงามช้างงามไม่เป็นไรช้างงามไม่เป็นไรไม่เป็นไรช้างงามไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้โหฉันน้ำกูตกใจหมดวู้
หรือพวกมึงกำลังจะแตก
ใครก็ได้เปิดไฟเรือลุงยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนี่หว่ามันเลยมองไม่เห็น
ไอ้พวกมึงอ่ะเป็นช่างไฟไม่ใช่เหรอมันไม่เชื่อมเสาไฟ
ช่างไฟอ่ะ ไอ้พวกช่างไฟ
ไม่มึงมึงต้องสตาร์ทเครื่องก่อนไม่งั้นกู
สกากแล้วมัน autopilot อยู
มันสตาร์ทกันหม่ดแล้วเว้ย
autopilot อยู่
แล้วใครอยู่ข้างล่างอ่ะเดี๋ยว
ถามกูจะถาม
กู
ไม่ตั้งใจเลยไม่กับการลงไปสั่งงานแบบ
กูกูงง
แม่งก็พูด
เราจะรอสำรวจไปข้างหน้าเจออะไรไม่รู้ ส่องแสง
อะไร ไอ้ตัวอะไรเนี่ยมอนหรือเปล่ามอนหรือว่ามาน้ำ
ดิมไปไหนน่ะ
น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตมันขึ้นที่มาหาเราแล้ว
ลงไปข้างล่าง
คานคลิกสิบสองนาฬิกาสิบสองนาฬิกาอยู่บนหัวเลยอยู่บนหัวเราเลย
สิบสองนาฬิกา
ไอ้แบงค์
งามท่วมงามท่วมงามท่วม
มึงต้อง มึง
น้ำ
ห้องห้อง
ทางไหน
ห้องห้องผู้การห้องผู้การงามท่วมงามผู้การงามท่วมงามผู้การงามท่วม
ท่วม ผู้ว่าผู้การไปทางไหนวะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ขบวนขบวน ไอ้เหี้ยงามท่วมคุมคุมไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย autopilot autopilot โอเค autopilot ไอ้
ทางไหนลุง
มาแล้ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ได้
เหี้ย ไอ้เหี้ยช่างช่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้สัส ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยน้ำรั่ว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 
ซ้าย ห้องซ้ายห้องซ้ายห้องซ้าย
ทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
มือปืน มือปืนไปดูหน่อยว่ามันเหมือนมีตัวอะไรมาตีเรา
ทำแล้วเตรียมมึงมาทำไมเนี่ยโอมี่ไปดูป้อมปืนประจำตำแหน่ง
กูปั๊มปืนกูปั๊มปืน
ผมไม่ไม่ต้องมา
แบงค์ไปทางซ้ายซ้ายสุดซ้ายสุดลงไปข้างล่างซ้ายอ๋อไปซ้ายสุด
กูเป็น machine
ข้างล่างชั้นเงินก็ไปซ้ายสุดห้องงานงามท่วม เปิดระวังนะ
เดี๋ยวไปปั๊บกดบังน้ำ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยชิบหาย
โอ้ยทำไมทำทำไมเรือมันสั่นทำไมเรือมันสั่นเกิดอะไรขึ้น
มันคุมยากมากเลยเรือ
อ๋อไอ้เหี้ยลงมันชนหินมันชนหินข้างล่าง
ชงหิง
เราอยู่ใต้ดินเราอยู่ใต้ดิน
ไอ้เหี้ยไปซ่อมซ่อมข้างล่างซ่อมข้างล่างไปให้หมดไปให้หมดไปให้หมดเลย
มันมันต้องมีข้างมันต้องมีข้างบนบอก
ไอ้เหี้ยไปกินสองงามไปแล้ว
โอ้โหไอ้ลุง
ซ้ายซ้าย
ไอ้ไอ้นี่เปิด
นี่ไอ้เหี้ยไอ้ลุงจมใต้ดิน
เปิดเครื่องยังไงดิ
มัน
ฮะ
คือเหมือนพองามท่วมแล้วมันเยอะอะแล้วมันคุมไม่
เปิดเครื่องยังไง
หมดแล้วหมดแล้ว
อยู่อะมันร่วงลงไปข้างล่างแล้วอะ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีมีสิ่งมีชีวิตอยู่ทางไอ้เหี้ยข้างล่างข้างล่างขวา
กูวิ่ง
โอ้ยไอโอมเอาเลย
กูวิ่งไปป้อมแล้วกูวิ่งไปป้อมแล้ว
ตอนนี้อยู่หกนาฬิกาแล้ว
กูกำลังซ่อมเครื่องอยู่กูกำลังซ่อม
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างระวังคน
อยู่ข้างล่างสุด
อยู่ข้างล่าง
อ่ะอุ้ยอุ้ยเอาเหอยิงไปแล้วเรียบร้อยเหอยิงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยหนีไปแล้วหนีไปแล้วมันหนีคีไปแล้ว
โอ้ยไม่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 
โอ้โอ้ โอ้ยกูปรับความดันพลาดโอ้
เฮ้ย engineer ไฟไหม้
ดวงไม่มีบนหัวนะ
มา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 โฮเมกามาอีกโฮเมกามาอีก
ข้างล่างหรือข้างบน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างโฮเมกาโฮเมกาข้างล่าง เอ้ยข้างล่างโฮเมกาบอกว่าไม่รู้ไง
ตันแล้วโอ้
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
โอเคโอเค ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยห้องร้อนห้องร้อนห้องร้อนห้อง
ไอ้เชี่ยเหี้ยเกิดอะไรขึ้น
ห้องร้อนห้องร้อนห้องร้อน ไล่ไปแล้วไล่ไปแล้ว
เหี้ยเรือแม่งคุมยากสัตว์
กูต้องไปซ่อม ดีมปล่อยกูกูต้องไปซ่อมเครื่อง
เหี้ยชิบหายแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
กูก็เป็น
ดีมต้อง
เดี๋ยวกูไปหาห้องออกซิเจนแป๊บ
เอาแบงแบงมานี่มานี่มานี่
มีโซน่าเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยพังไฟกลับไฟกลับ
ชิปหายแล้ว
ไฟกลับ
ชิบหายแล้วไฟดับ
ไอ้เหี้ยแล้วมันดับตรงไหนอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันมันไม่มันไม่บอกเลยว่ากลับไงชิบหายละใครมีไฟฉายมั่ง
กูกูไม่มีชิบหายไม่ได้หยิบมา
ไอ้เหี้ยพูดทำไมวะ
นี่กูยังไม่ทันเจอกับอะไรเลยนะ
เจอแล้วก็ไม่ใช่เหรอเจอโกเหี้ยอะไรมาเคาะบ้านมึงไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเพื่อน
โอเคไฟกลับมาแล้วโอเคโอเคโอเค
เพื่อนมันมันไหลลงเรื่อยๆมันร่วงลงเรื่อยๆ
ไอ้ชิบหายแล้วไอ้
เรือเนี่ย
ดีมเลยดีมกูต้องทำอะไรนะ
เหี้ยกับการอยู่ห้องนี้
ไอ้ลุงกลับไปห้องเครื่องเดี๋ยวนี้เลย
กลางกลางไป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 
มันไม่มียาแก้ออกซิเจน damage
มึงไปอยู่ห้องปืนเลย เหี้ยเฮ้ยไหล
กูอยู่ห้องเครื่อง
แล้วกระดูกหักอะ
ลงจริงๆด้วย
ไว้เจออะไรเนี่ย
ใส่ไอ้งี้เฮ้ย เฮ้ย เดเกอร์เดเกอร์น้องกันไปเดเกอร์น้องกันไป
นี่ไงไอสัตว์อยู่ข้างล่างอยู่ข้างๆกูเลยจ้องเลยไอ้สัตว์ นี่ยิงแม่งเลย
แบงค์แบงค์มันขึ้นมา
เชี่ยชิบหายละ โอ้เหี้ย
ไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
ไอ้แบงค์มันฮิวตัวเองได้แล้วแหละมันเหลือแค่ขาหักกูแก้
โอเค
แต่คราวนี้
ปัญหา
กูปิดไฟก่อนนะ แล้วก็มึงไปซ่อมหมดเลยไปซ่อมหมดเลยเดเกอร์เมื่อกี้ร้องเกินไปมึงเลยพวกมึงเลยกลับมึงเมื่อกี้ อุ้ยโยกโทษ
เฮ้ยมันลงไม่ได้ไอ้ดิมปล่อยกู
มึงทำอะไรมึงอะ โอเคครับแบงค์
โอ้ โอ้กระดูกหักโอ้โอ้เลือดไหลโอ้ออกซิเจนต่ำกูกำลังแตกแอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมีคนตาย ปั๊มปั๊มไม่ได้
แตกเฮ้ยไอ้เหี้ยโอมีส่องกล้องด่วนข้างหลัง
โอ้โหไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
โอ้ยเหี้ยมึงจ้องแต่ตากูดิเจ็ดแม่เจ็ดแม่
แย่งกูออกจากร่างแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้สมเหี้ยไปอย่างงี้ไอ้สัส ไอ้เหี้ยงามโค้งหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมีปีศาจข้างหน้าโอ้มีปีศาจข้างหน้า
สัตว์ประหลาดบุกสัตว์ประหลาดบุกโอมี่สัตว์ประหลาด
หายกำลัง
สะพานลุก
บุก
กำลัง
สะพานลุก
กำลังซ่อมเลยไอ้เหี้ยใครขึ้นขึ้นปืนแทนกูดิ
เดี๋ยวกูไปเปิด พี่ออกอีกอย่างนึงไอ้เชี่ยชิบหายละ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
หรือเรากำลังจะจมกับตัน
ไอ้เหี้ยกับการทำอะไรไม่ได้
เรากำลังจะตายกันหมด
โอ้ยไอ้เหี้ยกูกูไปห้องเครื่องไม่ได้
กูไป อัน
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
นี้เลยนะ
ไอ้เหี้ยไม่ไง
ไหนไหน ไหนตรงไหนปีศาจบุกตรงไหนไหนวะปีศาจ
อยู่บนหัวเรือกัปตันแต่ปืนเราไม่มีบนหัวเรือ
ข้างหน้าข้างหน้าเมื่อกี้ ใช่ไอ้นะ
ไอ้เหี้ยปืนกูไม่มีหัวเรือ
โอ้มออกไปยิงกับมัน เรื่องคำสั่งกับกันมึงออกไปยิงกับมันนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวชุดประดาน้ำมันอยู่ข้างบน ชุดประดาน้ำกูกู ไอ้
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเฮียมันเข้ามาแล้ว
เออดิมปีศาจเข้ามาแล้ว
มันเข้ามาแล้ว
กูทำไมอ่ะกูซ่อมเครื่องอยู่หน้าที่พวกมึงเลย
เออกูอยู่ออกซิเจนเออแตก
กูบอกให้มึงทำที่เกินไป
อากระสุนหมดอ่า
เออ
ไม่ไง
แ
เออ
เออ
ก่อน
เออไอ้ลูกกำลังโดนขย้ำดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเปิดไอ้เหี้ย
ม
โอ้โหไม่งานรอดแล้ว
เออ
เอ้ยแตก
ทำไม security กูไม่ทำอะไรเลย
หน้ากระบะ
เอ้ากูขาหักตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
หน้ากระบะ
ไอ้เวิร์มันกลับมา
เชี่ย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  โอ้ยเหี้ยกูใหญ่ชิบหาย
ที่อยากแก้ตัวอยู่ครับ
นี่ไงทางเนี่ยไอ้สัญญาที่ไปยิง
มันอยู่ไหนมันอยู่ใต้ท้องเรือยังเนี่ย แบงค์เล็งดิ
กูซ่อมเครื่องอยู่ไม่ว่าง
เออแบงค์ไป ไอ้ทางด้านซ้ายสุดหน่อยไอ้ห้อง
เฮ้ย
ห้องปั๊มน้ำอ่ะห้องปั๊มน้ำเอ
มันจะกระแทกแล้วมันจะกระแทกแล้วมันจะกระแทกแล้วอือกระแทกไปหนองนึง
เชี่ย
ลุงข้างบนมันภูเขาข้างล่างมันภูเขาไฟลุงงัดเรือขึ้นงัดเรือขึ้น
งัดเรือขึ้นไม่ได้
งัดเรือขึ้นโอ้
อ๋อ
ไอ้เหี้ยมันหมดมันเหมือนแบบน้ำเยอะเกินไปมันเรือขึ้นไม่ได้เรือน้ำโอ้ยไม่ใช่เรือบดไอ้เหี้ย
โหอด
อ้าว
ตายรั่วตายรั่วรั่วขนาดหนักเลย
เรียบร้อย
ไปซ่อมไปซ่อมไปซ่อมให้หมด โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยใครเปิด
อื
ตายเหรอ
อ
โอ้ยเครื่องเครื่องเครื่องติดอยู่ตรงเตาเครื่องติดอยู่ตรง
กูโดนอะไรตายวะ
เครื่องติดอยู่ตรงเตาโอ้โอ้โอ้
หายแล้ว
หัวแตกดิตอนชนอ่ะ
เคงโอเคโอเค
โอ้ยเหี้ยระเบิดระเบิดระเบิด
อ๋อกูโดนบนแดก
เอ้ว
โอ้ยเอื้อเอื้อเอื้อติดไฟโอ้โห
โอ้โหเหี้ยเหี้ยเหี้ย
วมได้แดกข้างหลังอยู่พวกมึง
อ้ายไปแก
เข้าเข้าปืนไม่ได้
ตายหมด
กายหมดชิบหายแล้วโอ้
เวอร์แม่งมาดิ
กูไม่มีงี้ด้วยกูไม่มีออกซิเจนแล้วด้วย
ก็คือ
จบแล้วเฮียเราผีชีพ
ได้ว่ะได้อีกหนึ่ง
แต่กูไปซ่อมงานกูโดนอะไร
เรา
โอ้
ตายไม่รู้
ผีชีพ
ย
กูโดนอะไรตาย
ยิงกูมีอะไรกูมีของกูมี
โดนเวิร์มแดกมึงไม่เห
กูลงไป
พี
รอ
ซ่อมได้เหี้ย
ชีพพีชีพพีชีพ พีชีพ โอ้ยเวอร์มันต่อยกูคือคือ
อ๋อ
อืม
กูเปลี่ยนก็ได้
ไอ้เหี้ยแล้วกูหัวแตกกูก็ด้วยแต่ตอนลง
เต้ไก่
แตก
เฮ้ยมึงยิงเหมือนมันกระแทกปุ๊บกูแตกปั๊บเลย เอาเฮียเอ้ยเรือดำน้ำจี้ภูเขาไฟ
โดเดิมงามเยเค โอ้โห
นะเวอร์
เยเค กูบลุ่ม
เวอร์